เคยไหมคะที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจตัวเอง แล้วก็ไม่เข้าใจคนรอบข้าง ว่าทำไมในเหตุการณ์นี้เขาถึงแสดงออกแบบนั้น และแม้แต่ตัวเราเองเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมวันนี้เรารู้สึกหม่นหรือสถานที่นั้นเราถึงแสดงออกแตกต่างกันไป วันนี้นะคะพี่โจจะมาชวนให้คุณรู้จักกับ Big Five Personality Traits หรือ Ocean นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ พอพูดถึงเรื่องของ personality นะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือบุคลิกภาพนะคะ เวลาที่เราแสดงพฤติกรรมอะไรออกมานะคะ ก็เป็นองค์ประกอบหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของเรานะคะ ความรู้สึกนึกคิดที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้นๆ เราถึงแสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมา ซึ่งใน episode นี้นะคะ ชื่อก็บอกแล้วว่า Big Five Personality นะคะ เจ้า personality หรือบุคลิกภาพทั้ง 5 นั้นมีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ ตัวแรกค่ะก็คือตัว O openness ค่ะ openness ก็คือการเปิดรับนะคะ บุคลิกภาพที่มีการเปิดรับเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่ชอบเรื่องใหม่ๆนะคะ เวลาที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเขารู้สึกท้าทาย happy นะคะ แล้วก็ชอบที่จะเอาตัวเองเนี่ยไป open ในที่ต่างๆด้วยซ้ำนะคะ นี่คือบุคลิกภาพที่ 1 ค่ะ openness การเปิดรับนั่นเองค่ะ บุคลิกภาพที่ 2 หรือ personality ที่ 2 นั่นก็คือ conscientiousness ค่ะ conscientiousness นะคะก็คือลักษณะพฤติกรรมที่มีความระมัดระวังสูง หรือว่ามีสติรอบคอบอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ลักษณะนี้ก็คือจะเป็นคนที่ชอบการวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะทำอะไรต้องมีทฤษฎี หรือว่ามีการวัดผลอะไรต่างๆ ประกอบอยู่เสมอค่ะ บุคลิกภาพที่ 3 นะคะ นั่นก็คือ E extraversion ค่ะ หรือคนที่ชอบมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ อยู่เรื่อยๆนะคะ ลักษณะพฤติกรรมนี้นะคะก็คือการชอบไปมีปฏิสัมพันธ์ การชอบออกสังคมนะคะ มีไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ การที่ได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ หรือว่า thinking อะไรใหม่ๆ จะเพิ่มพลังให้กับลักษณะนี้มากเลยค่ะ บุคลิกภาพที่ 4 นะคะ นั่นก็คือ agreeableness ค่ะ agreeableness นะคะ ลักษณะก็คือการเป็นมิตรกับผู้คนรอบข้างค่ะ คนที่มีพฤติกรรมนี้นะคะ เขาจะชอบจำวันเกิดจำของที่ชอบนะคะจำสถานที่แรกที่ได้เจอนะคะจำรายละเอียดต่างๆ ดีเทลต่างๆ กับคนรอบข้างได้ดี เขามักจะเป็นที่รักในวงสนทนาเสมอค่ะ บุคลิกที่ 5 นะคะ นั่นก็คือตัว N ค่ะ neuroticism นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความกังวล ความวิตกกังวลสูงนั่นเองค่ะ การแสดงออกอะไรก็มักจะระมัดระวังอยู่เสมอ เพราะว่าเขากังวลว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือตัวเขาเองจะเผลอไปวิพากษ์วิจารณ์ใครนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาลองเทียบกันดูไหมคะว่าในแต่ละ personality เนี่ย ถ้าคุณมีมากหรือคุณมีน้อยเนี่ย การแสดงออกของคุณจะออกมาในลักษณะไหน เอาล่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่า personality แต่ละตัวเนี่ย ถ้ามีมากหรือมีน้อยเนี่ย พฤติกรรมจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เราดูนะว่าเป็นมากแล้วก็น้อยนะคะ openness นะคะ ถ้ามีมากนะคะ คุณก็จะเป็นคนชอบพูดคุย เปิดรับไอเดียใหม่ๆนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีน้อยนะคะ มีแนวโน้มที่คุณจะเป็นคนไม่เปิดรับไอเดียใหม่ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ถ้าคุณมีบุคลิกที่เป็น conscientiousness นะคะ ก็คือมีสตินะคะ อันนี้คือ character ที่ชัดเจน มีสติคิดก่อนพูดนะคะ แต่ถ้าคุณมี conscientiousness น้อยนะคะ ก็คือคุณจะเป็นคนไม่วางแผนนะคะ แล้วก็ถ้าภาษาง่ายๆก็คือชอบด้นแน่อย่างนี้ก็คือเป็น character ที่ชัดเลยนะ ถ้า conscientiousness มีน้อยนะคะ ต่อมา extraversion นะคะ ถ้าคุณมีมากนะ คุณจะเป็นคนชอบเจอผู้คนนะคะ หนักปาร์ตี้นี่เนี่ยนะคะ แต่ถ้าคุณมีน้อยนะ ก็คือคุณชอบเก็บตัวนะคะ ชอบอยู่กับตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนที่มี agreeableness personality สูงนะคะ นั่นก็คือคุณจะเป็นมิตรกับคนง่ายนะคะ แล้วก็จดจำรายละเอียดได้ดี แต่ถ้าคุณมี agreeableness น้อยนะคะ ก็คือคุณจะเน้นความชัดเจนของตัวเอง เป็นหลักนะคะ ต่อมา neuroticism นะคะ ถ้าคุณมีมากนะ คุณจะเป็นคนขี้กังวลนะคะ แล้วก็มักจะพูดถึงปัญหาก่อนนะคะ แต่ถ้าคุณมีน้อยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณรับมือกับปัญหาได้ดี เป็นคนที่สู้ไปขำไปได้นั่นเองนะคะสำหรับ neuroticism ถ้ามีน้อยก็คืออยู่กับปัญหาได้ดีนั่นเองค่ะ พอเรารู้จักโอเชียนแล้วนะคะ มันมีประโยชน์กับเราอย่างไร อย่างแรกเลยนะคะ มีประโยชน์กับตัวเราเองค่ะ ก็คือเราจะสามารถเข้าใจพฤติกรรมของเราได้นะคะทำไมช่วงนี้เราเป็นคนพูดเยอะจังทำไมช่วงนี้เราเป็นคนขี้วิตกกังวลจังทำไมช่วงนี้เราถึงไม่ชอบที่จะออกไปปาร์ตี้กับใครนะคะพอเราเอาเจ้าตัวโอเชียนเนี่ยมาค่อยๆจับกับพฤติกรรมของเรานะคะ เราก็จะสะท้อนตัวเราเองได้ดียิ่งขึ้น อย่างเช่นช่วงนี้นะ เรารู้สึกว่าเราชอบที่จะออกไปเจอผู้คนเยอะๆ นั่นหมายความว่าช่วงนี้ตัว E ของเรานะคะ ก็คือ extraversion การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยอาจจะทำงานได้ดีกับตัวเรานะคะ หรือว่าถ้าช่วงนี้เรารู้สึกขี้กังวลเยอะจังเลยนะ แสดงว่าช่วงนี้ neuroticism ของเราเนี่ยอาจจะมีสูงนะคะทำไมแต่ละตัวเนี่ยมันถึงมีมากหรือมีน้อยในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน เคยสังเกตตัวเองไหมคะ ที่มันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันมีปัจจัยภายนอกเข้ามาส่งผลกระทบกับ personality หรือสิ่งที่เราเนี่ยแสดงออกไปด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติช่วงนี้นะคะ เรามีความเครียดสูงนะ แต่ว่าคนรอบข้างหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่ด้วยเนี่ยออกมามีผลลัพธ์ที่ดี นั่นหมายความว่าตัวโอเชียนของเราเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนไปในลักษณะนี้ค่ะ ผลลัพธ์ออกมาได้ดี เป็นเพราะเรา open นะคะ แต่ว่าเวลาที่เรายังมีความวิตกกังวลอยู่ นั่นหมายความว่าบางครั้งสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันอาจจะท้าทาย มันอาจจะ challenge มาก จนตัว N ของเราเนี่ยแสดงออกมาผ่านพฤติกรรมนะคะ ว่าเราอาจจะฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด แล้วว่าเวลาที่อยู่ในห้องประชุมนะคะ เราอาจจะพูดถึงแต่ปัญหาเยอะๆ นั่นเป็นเพราะเรามีความกังวลอยู่สูงมากนั่นเองแต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณพยายามที่จะขยายส่วนพฤติกรรมที่เป็น openness นะคะ ก็คือเปิดรับความคิดแล้วก็ออปชันใหม่ๆในที่ประชุมเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย บางทีก็อาจจะทำให้ความผ่อนคลายแสดงออกมาได้ผ่านพฤติกรรมอื่นๆนั่นเองค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ โอเชียนนี้ก็มีประโยชน์กับคนรอบข้างเป็นประโยชน์ที่2ด้วยค่ะ นั่นก็คือเราเข้าใจการแสดงออกของเพื่อนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เราเข้าใจ Big Five Personality Traits แล้วนะคะ เราก็จะเข้าใจพฤติกรรมของตัวเองนะว่าทำไมเราถึงแสดงออกพฤติกรรมนี้ และเราก็จะเข้าใจเพื่อนๆคนรอบข้างด้วยนะคะ ว่าทำไมเขาถึงแสดงพฤติกรรมนี้ออกมา เขามีความเข้าใจแบบไหนนะคะ เราก็จะรับมือกับพฤติกรรมต่างๆของทั้งตัวเอง และคนรอบข้างได้ดี ก็จะเกิดกรณีพิพาทหรือว่าความเข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันน้อยลงนั่นเองค่ะ ในแต่ละช่วงเวลานะคะ เราจะไม่มีทางมีโอเชียนทุกตัวเท่ากันไปไม่มีเลย หรือแม้แต่ตัวเราเองในแต่ละช่วงวัยนะคะ ก็มีโอเชียนเนี่ยไม่เท่ากันด้วย ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติตอนนี้นะ เรากำลังไปทำงานที่ใหม่อยู่ในช่วงการทดลองงาน คราวนี้เป็นไงคะ openness ทำงานสูงไหมก็ทำงานสูงเนาะแต่ว่าตัว conscientiousness นะก็อาจจะมีสูงมากขึ้นไปอีกนะว่าโอ้ทำอะไรก็ต้องระวังคอยระมัดระวังตลอดต้องมีการวางแผนหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวที่เป็น extraversion ตอนนี้เราอาจจะเหนียมๆหน่อยใช่ไหมเพราะว่าเป็นสังคมใหม่เราก็ยังไม่กล้าเปิดเผยตัวเราเองมากนักว่าเราชอบอะไรมากมายหรืออะไรแบบนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ พอเราปรับตัวได้เนาะเจ้าตัว extraversion ก็อาจจะเยอะมากขึ้น พอเราค้นพบว่าเอ้ยที่ทำงานนี้ก็เหมาะกับเราแฮะ เราก็กล้าที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนมากขึ้น neuroticism นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยอาจจะมีเยอะมากนะ ก็อาจจะลดลงไปจากในช่วงแรก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลไปนะคะ ว่าตอนนี้ตัวโอเชียนของเราเนี่ยควรจะต้องมีเท่าๆกันไหม หรือว่ามีตัวใดตัวหนึ่งแล้วมันมากเกินไปหรือมันน้อยเกินไป พี่ว่าเราเนี่ยรู้จักโอเชียนไว้เพื่อที่จะทำความเข้าใจว่าทำไมช่วงนี้เราถึงแสดงพฤติกรรมนี้ เหตุการณ์ภายนอกมีผลกระทบอะไรที่ทำให้เราแสดงพฤติกรรมไหนเยอะไปหรือน้อยไปหรือเปล่า เอาไว้ทบทวนตัวเองก็พอ ไม่ต้องไปพยายามแก้ไขนะ พี่ว่ารู้จักโอเชียนไว้เพื่อทำความเข้าใจตัวเราเองกับสถานการณ์นั้นๆจะดีกว่าค่ะ กรณีที่เรามี neuroticism เยอะเกินไปนะ หมายความว่าเรามีจินตนาการสูง ซึ่งจินตนาการสูงเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีใช่ไหม แต่การจินตนาการในมุมของ neuroticism เนี่ยนะ มักจะจินตนาการไปในแง่ลบ แล้วมันก็มักจะวนอยู่ในหัวเราอย่าง never ending นะคะ เทคนิคที่พี่โจมักจะแนะนำเสมอเลยนะ เวลาที่มีน้องคนไหนมาคุยว่าโอ๊ยช่วงนี้แบบวิตกกังวลคิดเยอะนะคะ เชื่อไหมว่าการเขียนค่ะช่วยได้อีกแล้วเนาะ เขียนในที่นี้นะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ พี่อยากให้เริ่มจากการเขียนเป็นกระดาษลงมาเลย ใช้ดินสอปากกาเนี่ยแหละค่ะ เขียนออกมา เขียนในพื้นที่ เขียนในสมุดที่เรารู้สึกว่าปลอดภัย เขียนออกมาบรรยายออกมาเลยค่ะ จะเป็นการเขียน free writing หรืออะไรก็ได้นะคะ การเขียนเนี่ยมันเอาชนะความคิดที่อยู่ในหัวค่ะ พอเราได้เห็นมันออกมาเป็นตัวหนังสือนะ อย่างน้อยเราจับมันได้แล้ว เรารู้อาการแล้ว เราได้ให้คำนิยามหรือ definition ออกมาแล้วว่า ตอนนี้ฉันกังวลจัง ตอนนี้ไม่สบายใจเลย โอ้ยอยากจะร้องไห้ ทำไมเหมือนมีอะไรจุกที่คอ พอเราเขียนออกมานะ มันก็จะชนะความวิตกกังวลนะ ว่าตอนนี้เรารู้สึกเป็นก้อนเทาๆ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ก้อนเทาแล้ว เราสามารถให้คำนิยามของมันออกมาได้ นี่คือวิธีที่จะเอาชนะ neuroticism ออกมาได้นะคะ ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ เสร็จแล้วพอเราเขียนออกมาปุ๊บนะ เราก็ค่อยๆดูไปค่ะ อันไหนแก้ไขไม่ได้ก็อยู่กับมันไปอันไหนคิดว่าจะแบ่งปันให้ใครได้ยินได้ฟังบ้างหรือเปล่า หรือว่าจะอยู่กับตัวเราเอง แล้วค่อยๆให้มันจางไป ก็สามารถที่จะรับมือกับมันได้ผ่านการเขียนค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับ Big Five Personality นะ ยังมีอีก 2 เรื่องที่ควรจะติดตามไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น นั่นก็คือ DISC และ Strengths Finder ค่ะ อีก 2 เรื่องนี้เข้มข้นไม่แพ้กันนะคะ ติดตามกันไว้นะคะ เพื่อที่จะสามารถพัฒนาตัวเองและพัฒนางานให้ดียิ่งๆขึ้นไปได้ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Page Creative Talk จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสำหรับการพัฒนาตัวเองและพัฒนาธุรกิจของคุณให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ